ถามพี่หน่อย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 
สวัสดีครับ ผมนายธนทัศน์อนันต์สวรรณสกุล เลขประจำตัว 50075 รุ่น 135 ครับ
ผมณฐาภพคงสมบัตินะครับ เลขประจำตัว 50058 ครับ รุ่น 135 เช่นกันครับ
ครับ ในส่วนของรุ่นผมนะครับ ชมรมโขนกระบี่กระบองได้มีโอกาสไปแสดงที่ประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็คว้ารางวัลอันดับที่ 3 กลับมานะครับ
แล้วก็ชมรมเราได้ส่งคลิปไปประกวดที่ประเทศอินเดียนะครับ เป็นทางออนไลน์ครับ เพราะว่าโรคระบาดโควิดจึงทำให้เราไม่สามารถไปอินเดียได้ครับ แต่มีการเผยแพร่ทางออนไลน์ครับผม
ถามพี่หน่อยครับว่าในรุ่นของพี่ๆเนี่ยดนตรีและการแสดงเนี่ยได้มีโอกาสไปแสดงในงานอะไรบ้างครับ